แซ่บครับผมกับดักแด้ ดักแด้มาฝาก เจ้าลิงอ้วนครับผม นะ นางอ้วนๆตัวกลมเลย แซ่บๆครับผมแซ่บๆ กินลูกกิน นานๆได้กินดักแด้ทีครับ ซื้อมาฝากเชิญจับเดี๋ยว จับ บรรยากาศอยู่ที่บ้านของเจ้าจ๋อ กินดักแด้ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม อ้ำ กินเลยกินเลย แซ่บๆ จับ กินท่ามกลางฟังเสียงนก เสียงกาไปนะครับในบ้านของเขา เจ้าลิงอ้วน นะครับ แซ่บเลย ดักแด้ดักแด้ดักแด้ จับ กินไม่หยุดปากเลยเว้ย กินไม่หยุดปากเลยกินเอากินเอาเลย เอาความน่ารักมาฝากครับผม กินลูกกิน ได้ไหม เอาเว้ยเรียบร้อยแล้วเว้ย เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว เอาไง แซ่บโอ้ย ฉี่ออกแล้วเว้ย อยู่กับเจ้าจออ้วนครับผม นั่งกินดักแด้แสนอร่อย จับจับจับ คลิปนี้ก็ไปแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ